ดียามเช้าครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับสิพาไปเลาะไปออนทัวร์ไปเที่ยวดอนพี่น้องครับไปหาอยู่หากินไปหาของป่าอยู่ดอนครับดอนเกิดขึ้นในกลางน้ำโขงเลยครับอยู่ในแถวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับไปหาแมงแคงครับไปหามะขั่วกินครับพี่น้องของป่าของแซ่บแล้วก็หายากเดี๋ยวมาติดตามกันหาอยู่หากินครับในน้ำโขงนี่ครับเนาะ นอกจากการไหลมองใส่เบ็ดว่านแหกวาดมุ้งนี่ครับตึกสะดุ้งนี่ยังมีการหาของป่านะครับว่าจะเป็นหนูหรือว่าหน่อเหล้าหรือว่าจะเป็นแข้งตะกแตนครับมันอาศัยอยู่ตามดอนครับกิน ยอดไม้นะครับบรรยากาศยามเช้าครับ บนสะพานนี่ครับจะเป็นท่าน้ำโขงบ้านดงต้องตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับนี่ ท่าลงมองท่าหาปลานะครับบรรยากาศยามเช้าครับที่กลางน้ำโขงครับนี่ฝั่งลาวครับบ้านปากเป่งบ้านโพธาบ้านดอนทุ่งนี่ครับท้องฟ้าดีงามมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับผมมาครับเซียนหาปลาพี่น้องคือนี่ เซียนคำจัดพี่น้องครับเป็นเซียนการหาอยู่หากินหาของป่า ลุ่มน้ำโขงพี่น้องครับหาอยู่หากินบ้านเฮาครับมื้อนี้เพื่อจะพาผมไปหาแมงแคงอยู่ดอนครับอยู่ในแถวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าช่วงนี้ครับนี่ แมงแคงสิมีให้กินหรือบ่นะครับเพราะว่าไปหาซื้อตามตลาดนี่ขายแพงขนาดครับโลละพันสองพันพุ่นนะเดี๋ยวชิลองไปหาเก็บเองลองเบิ่งว่ามันสิยากสำใดนะครับนี่ครับดอนข้างหน้าคือจุดที่เราจะไปหาแมงแคงครับมันอยู่ตรงข้ามกับบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับดอนกลางน้ำโขงครับบ่อนเก็บแมงแคงของป่าของแซ่บ ราคาแพงพร้อมพี่น้องเอ้ยขายโลละสองสามพันหมดได้นี่ โอ้พี่น้องครับฮอดแล้วครับ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว นี่ครับทางขึ้นไปหาแมงแคงครับ โอ้ โอ้ไอ้ก๊อกเครื่องซิบุเฮียวะ คุยคนรักเนาะ นี่พี่น้องครับบรรยากาศครับมาหาของป่าครับอยู่กลางดอนน้ำโขงเลยครับนี่ มาหาหลักแมงแคง
แข่งเจ้า
เวลาเอาคลิปแมงแคงลงไม่มีคนจุ่มเหมือนกันเลยขายเพลงขายเพลงสิลองหาเบิ้งมือนี่ฮะ <laughs> โลละสองพันสามพันแล้วเนาะแมงแคงนะสิลองหาไปขายเบิ้งแมลงนะขายโลละห้าร้อยก็พอละ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเบิ้งบรรยากาศครับนี่ตาสั่งก็มาครับเดี๋ยวว่าสั่งแมงแคงขายนะ <laughs> ดอนอยู่แถวบ้านนาดบ้านกลางตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมนะป้าถูกพี่น้องครับ ดอนใหญ่ขนาดแม่นี่ ป้าถูก นี่ครับ สวนผักสวนมะกล้วยครับของชาวบ้านครับนี่ เพิ่นปลูกไว้กินนะนะ นี่ครับ อันนั้นคือฝั่งลาวครับบ้านเสียงหวางเมืองหนองบกแขวงคำม่วนสปลาวครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยท้องฟ้างามมื้อนี้พุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง ได้เวลาหาอยู่หากินแล้วครับมาลองเบิ่งครับ หาของป่าแมงแคงครับนี่โอ้ยก็ต้องปืนหาบ่ ฮะ มียังกันนี่ นี่ครับพี่น้องตัวแมงแคงครับ ไอ้ก็คือยังกันนี่
เครือแตงเอเครือมักแตงเอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ที่ทางมัน
ต้องถางออกเนาะ
ทางแล้วก็เก็บเอาเลย
นี่พี่น้องครับมันอยู่ตามเครือเนาะ
เครือมักแตงเอ
เครือมันตะเอพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ผม หูดังลง
หาแมงแคงเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ครับนี่ต้องปืดต้องถางครับนี่ ที่สำคัญจะไม่เหยียบชะตานะ เหยียบชะตามันตาบอดเนาะ
เออน้ำลายใส่เลย เนี่ยมันถึกตา น้ำลายหัว
แล้วสั้นเอาบ่นี่
เก็บเอาให้ตัวนี่เลย
โอ้ นี่พี่น้อง ทางป้าครับทางป้าหาแมงแคงนี่ โอ้เต็มพื้นแล้วเนาะนี่ลาขนาดนี้ สัมโพแล้วจังเพงเนาะ กำหนึ่งกับพ่อขีดเนาะ ครับพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลยครับนี่มาหาแมงแคงนี่ อันนี้เนาะสัวแมงแคงค้อกับบ่แม่นแมงแคงจิกกับบ่แม่นเนาะอันนี้เนาะ
ไม่ใช่แบบ
จักสื่อมันตัวดำๆไว้เนาะ
ต้องกระบะปูนเข้ามา
เอามาสั่นเอาเนาะ
โอ้โหดังลงไป
โอ้พี่น้องครับกินแมงแคงครับแห้งขนาดนี้ ครับพี่น้องครับถ้าแม่งคนมาเห็นนี่ก็ว่าท่านอยากให้งัวแล้วนี่ โอ้พี่น้องครับ หาแมงแคงครับ ผาเกี้ยวหญ้าให้งัวครับไปลึกเลย โอ้ยก๊อกผู้นี้
เต็มง่าย
นี่ครับแมงแคงนี่ครับ เต็มเลยครับในดินนี่ นี่นี่แมงแคงนี่นี่นี่ โอ้สั่งหากินเนาะ สัมพอแล้วจังแพงพุ่นนะ นี่ครับแมงแคงครับโลสองพันมาเลยนี่ มือบ่ดำไปก่อนมือบ่แดงบ่
แดงเลย
แดงเนาะ
เบิก เบิกเดี๋ยวก่อน
ครับ ทางจุดมันเปลี่ยนบ่ครับพี่น้อง นี่นี่แมงแคงนี่นี่นี่แมงแคงนี่ นี่ นี่ครับ แมงแคงนี่แห้งขึ้นแห้งแซ่บ แมงแคงอันนี้ครับตัวดำๆนี่นี่ ป้าพูดนะเหนียวมันกินแห้งขนาด นี่พี่น้องครับ บรรยากาศกับเก็บแมงแคงพี่น้องเอ้ยเก็บเทื่อตัวนี่
เก็บเนื้อตัวเด้อ
คนมาหาเนี่ยครับบ่เต็มขวดบ่ได้มือได้นี่ นี่ป้าทูพี่น้องนี่ที่ได้ไปสิเห็นนะนี่กล้องนี่นะ โอ้ต้องซูมแล้วนี่ นี่ครับแมงแคงครับ โอ้พี่เนี่ย นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ครับเก็บแมงแคงนี่
มึงเอาถุงมือมา
บัวบัวบัว
ถุงมือกูมีได้
นี่ครับ แมงแคงพี่น้องเอ้ย นี่ มันไปไปซื้อว่าเพลงอาจจะจม <laughs> หูแล้วรสชาติการหาครับ มีเป็นประพันตัวนี่เก็บกว่าจะเต็มขวดเนาะเต็มขวดกับพ่อโลสนะนี่
โอ้ยไปนี่ฮะ
โอ้ไอ้กองนี่ตัวใหญ่นี่
จะไม่แข้งพี่จัง แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพากิน มันสิมีหลายรุ่นเลยรุ่นใหญ่รุ่น
นี่ครับเก็บแมงแคงนี่ระวังมันอยู่เสียตาได้นี่ แต่แล้วสาวโต
เยอะ เยอะเทตุนเทตุน
ไอ้เวลาไปตลาดลาวนะครับเพื่อจะขายปิ๊กละห้าสิบบาทแมงแคงอันนี้ขนาดนี้ดำๆดอก ดำๆกินแห้งๆหึ่นๆแซ่บ แห้งตำเจียวแห้งหอม
พริกกระเพาะยังแห้ง
ครับเบิ่งผลงานผมครับ
มาหาเองมานี่
มาหาเองมื้อนี้หาไปหาซื้อแพงพูด สองพัน พูด <laughs> นี่ การหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
ทางเก็บเอาทีละตัวมานี่ได้ ง่ายนะ
โอ้พี่น้องเอ้ย มีทุกตารางเลยครับแมงแคงนี่ แห้งปืดแห้งมีหลายครับ
หน่อยหมดแดง
บ่แดงบ่งามเนาะ โอ้ไอ้กอกอยู่นี่มีหนูบ่ หนูพุกเนาะ
นี่ นี่
หนูพุกกลางดอน หนูกินอ้อยหนูเนาะ
กินอ้อยหนูกิน
กินหน่อเหล้า
หนูเหล้าเหรอ แขนยาวผมใส่ตอนหนก
บ่บ่บ่
แต่เอ๋มันคันค่ายนะ
โอ้พี่น้อง เปิดเอาเทื่อละโตครับ
เป็นหญ้าหิวมันเก็บเงี้ย
ครับ
มันไปขี้ข้านเนาะ
มาหาแมงแคงนี่มาตั้งแต่หกโมงเช้าครับเมื่อหมดละบ่ายโมงบ่ายสองหมดละ เก็บหาบ่ได้เครื่องขวดเนี่ยมันบ่พอกินนะนะ
แต่เบิ่งฝีมือมันจะได้หน่อยได้หลายสำใดมื้อนี้วะ
นี่ครับ ได้ระวังสี่สิบบาทครับสมิละ <laughs> แมงแคงพี่น้อง โอ้พี่เลือกเลยคนนึงสั่งหากินในกองเนาะ
โอ้ ตะกี้บ่ได้กินได้ตะกี้
นี่
ก็ยันเบื่อ
ยันเบื่อเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ไอ้บอลที่เอาทางนี่ มันจะไต่ไม้เรื่อยเนาะ
เออ
แมงแคงนี่คักขนาด อย่างมันมาหาอีกเลยไหม
มันบ่มีรุ่นนี้นี่ นี่รุ่นนี้
รุ่นนี้แซ่บเนาะนี่นี่
รุ่นนี้แซ่บนี่รุ่นใหญ่ๆกลมๆ มันคายหญ้าเห็บงนะบ่มีหญ้าเห็บงมองเหลืองๆนะแม่นเบิดแล้วเนาะ
นี่พี่น้องนี่ บ่ป้าโซ
ก็มันมีหญ้าปลาควายนี่นำมัน เนี่ย ถ้าบ่มีหญ้าปลาควายนี่
ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ มาหาอยู่หากินครับหาแมงแคงครับนี่หากันได้วังกำหนึ่งครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอโลแล้วบ่
หาก็ได้เครื่องคิด
เครื่องขีดเนาะ นี่ครับหาแมงแคงนี่ครับ ชั่วโมงหนึ่งในวางเครื่องขีดครับยังไม่พอขีดอยู่นี่ สำคัญครับหาเห่านะ
ทำให้แข็งได้ความมันหลาย
นี่ครับแห้งปืดแห้งมีนี่ อยู่ในขี้ทรายผู้ ตัวแล้วงามเนาะเป็นนางข้างหน้าหน่อย
รุ่นนี้รุ่นหนึ่งเลยรุ่นกลมๆนะรุ่นหนึ่งรุ่นกลมๆสี
นี่ครับการหาแมงแคงนี่ครับนี่สังเกตเบิ่งครับมือเริ่มเหลืองแล้วครับนี่มันเหี่ยวใส่มือนะ
โอ้จะหน่อย จะหน่อยจับอย่างบ่ได้เลยจับหน่อย
ก็มันสิบ่เสียบบ่บ่เสียบเนาะ
เสบมาเลย
เฮ้
เสบได้กูเริ่มเสบเลย
โอ้
ถุงมือเนาะ
บ่เสียดอก ครับแมงแคงเหี่ยวใส่มือครับ สีเหลืองเลย ทางไปน้ำปืดไปน้ำครับหาแมงแคงครับ ตัวต้องสั่นนำบ่
เขาถากไปมันก็ตกลงเองเนาะ
โอ้ นี่เห็นแล้วนี่
แม่นหมดเลย
โอ้นี่พี่น้องนี่ ป้าเอานี่ตัวนี้ครับนี่ นี่ครับแมงแคงตัวแซ่บตัวนี้ครับนี่ ดำๆนี่
ลำ
แมงแคงรุ่นนี้นะครับนี่แห้งดำแห้งแซ่บครับนี่นี่
มันใหญ่แล้วมันก็เก็บได้ไวได้รุ่น
โอ้พุ่นนะ
มองเข้าทางลงนี่นะ คุ้มค่าน้ำมันบ่บุตัวนี้
พี่น้อง ตัวแมงแคงนี่ โอ้พี่น้องครับนี่พอเลยโด่งมันนี่
โอ้ยแสบหูดัง
โด่งแมงแคงพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่เนาะ
โบ
นี่นี่ นี่
โอ้พุ่นนะ นี่ครับ แมงแคงนี่ อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
มันเปิด เปิดหาดีได้
คนก็สร้างกินเนาะพี่ลึกละ
โอ้กินแพงอีกวัน
มีอยู่สองเมนูเนาะคั่วกับตำเจียวเนาะ
อืม
นี่พี่น้องครับมือเหลืองแล้วนี่
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ย มุดดินอยู่เนาะ
บ่เห็นมันเด้อ
แสดงว่ามันกะลี่ได้คือกันนี่ โห
เฮ้ยแหละ
เก็บทีละตัวสองตัวครับ โอ้พี่น้องนี่ตัวนี้แซ่บๆนี่นี่ นี่ครับแห้งดับแห้งแซ่บนี่
สุดยอดความหึนเลย
แมงแคงแห้งขึ้นแห้งเพชรนี่แห้งแซ่บ ตำแห้งคักตำเจียวนี่
ตามเงินนี่พูดหอมไปฮอดสามเงินสี่เงิน พุ่นเนาะ
โอ้พี่น้องนี่ดอนนี่ครับนี่คักขนาดนี่ นี่ นี่ครับดงแมงแคงนี่
โอ้โห
ดอนนี่
เฮ้ย
โอ้พุ่นนะ
เฮ้ย
นี่ครับกำลังคักนี่กำลังดำนะนี่
หลาย
นี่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  คักขนาด แม่ค้าซื้อแล้วไปขายต่อเลยสบายคักเนาะบ่ได้มาหาเนาะ
โอ้ยไผกับ กำไรเนาะๆเลย
เนี่ยมันขายง่าย
มีเท่าไหร่ก็บ่พอกัน
ตัวแมงแคงครับ
ติดไปในมือหมด
นี่ครับพี่น้องครับตัวแมงแคงครับน้อยคักน้อยแน่นี่ บรรยากาศครับผลงานพี่น้องเอ้ยนี่ สองชั่วโมงแล้วครับหาได้วางสองขีดบ่สำนานี่วางวางขีดกว่าๆนี่ ตาบดีบ่ได้กินเลยก็เนาะ
ดีไปกินได้
ตรงนี้ครับนี่เต็มเลยครับหูนี่นี่ นี่เต็มไม่แข้งนี่นี่
แต่นี่หมด
ใต้นี้มัดนี่มันยานแสงแดดเนาะ เวลาปืดปั๊บนี่มันไปเลยเนาะ
เออ
เวลาบ่ปืดมันจะนิ่งเลยไม่แข้งนี่สังเกตเบิ่ง
นอนเฉย
นี่นี่นี่ก๊อกนี่นี่นี่ ครับบรรยากาศครับมาหากิน กลางป่ากลางดอนน้ำคลองครับนี่ ดอนบ้านนาดนี่ครับมันชื่อมันนะ ของป่าเซฟเป็นแมงแคงเลยครับยามฝน แมงแคงตะกะแตนช่วงนี้ มันพยากมือเรือมาทางนี้ครับ <laughs> ก็ต้องทาสีให้ยากมาเก็บแมงแคงนี่แหละให้มันเหี่ยวใส่ ล้างกับบ่ออกสำนักนี่
บ่ออกเลยเป็นอาทิตย์พูมันออกเองมันตามธรรมชาติของมัน
มันน่ากับบ่ออกเนาะ
บ่มีทาง
โอ้นี่นี่นี่โอ้ขนาดนี้ แม่นหมดนี่ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับ
โอ้ยลอก
กว่าจะได้แต่ละตัวเลยครับโคตรลำบากเลยครับนี่
ลอกลอก ลอกโอ้ย
ทั้งบงทั้งมดแดงทั้งแมงแคงทั้งไอ้ดงเดียวกันเลยนี่ พลึกเลยนี่ นี่ครับ
โอ้ยเสียดายดิ
ความเสียบต้องหาแบบลำบากครับนี่โอ้ยปุ่นนะ มดแดงกัดมดแดงไฟซ้ำน้านี่
เดี๋ยวเราขวด
ป้าโถพี่น้องนี่
โอ้โห
มีแข้งนี่โอ้พลึกเลยนี่
<laughs> บาดแท้นี่
นี่นี่นี่กล้องนี่
อุบาทแท้นี่ตายตาย
เอาใส่ถุงเลยบ่านี่ มันใต้นี้เมื่อกี้นะเลยใส่ถุงไว้ นี่นะครับพี่น้องครับผลงานครับหาแมงแคงครับ สี่ชั่วโมงครับได้สามีแล้วนี่เครื่องถุงครับสี่ชั่วโมงอ่ะ หาซื้อเอาหาดีแล้วครับโลสองพันกับซื้อรถนี่โบแพงครับ <laughs> ยอมเลยครับพี่น้องนี่ฮ้อนแดดหมดกระกัดครับมือกระเลื้องพุ่นอ่ะ <laughs> นี่ครับของป่าของแซ่บหายากพร้อมนี่ เอาไปคั่วกับตำเจ้าเท่านั้นครับนี่ มือเลยครับพี่น้องครับยอมแล้วครับมันฮ้อน
หมดเลย
ไปหาซื้อเอาดีกว่า <laughs> เสื้อผมรถอาจจะไปต่อแถมไม่พร้อมเงินฮะขายสองพันตื้อมาสองพันห้าผู้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ทุกยากกันรีมาหาเมงเคงฮะหาบ่เป็นในเยี่ยวชะตาพร้อมครับ นี่ครับผลงานครับ
<laughs> มาแล้ว
เมงแค่ไปหาครับนี่สี่ชั่วโมงครับนี่สี่ชั่วโมงกว่าๆพอได้นี่
โอ้ยเขินหัวตังเขินหัวตา
หอมขนาด นี่ครับแต่ไม่เป็นขายเป็นขายใส่แก้วเหล้าเป๊กนะครับเหล้าขาวเป๊กน้อยนะนี่เป๊กละห้าสิบบาทนี่ เนี่ยอยู่บอกสิบเป๊กกันก่อนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยตามมาเลยบ่นี่
เออใส่กัน
นี่พี่น้องนี่ แมงแคงครับพี่น้องนี่ มาด้วยครับมากินกันครับนี่
กำลังสิขั่วอยู่
สิขั่วหอมขนาดนี้ พออยู่ดีกินครับ เรากินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ มามามากินกันครับแมงแคง เลี้ยงขายซะบ่นี่ <laughs> พี่น้องนี่
เฮ้ยเหลืองต้องกันเลย
นี่ครับแมงแคงครับ ล้างน้ำคั่วกินนี่ใส่เกลือนิดนึงนะนี่แซ่บหอม หลังจากไปหาแมงแคงมาครับคั่วกินบะนี่ครับนี่ แนวหายากหากินยากแพงกับแพงนี่เอา นี่ครับ
ขายกิโลละสองพันสามพัน
คั่วกินครับอยากกินคั่วกับคั่วกิน
ปลา ปลานี่
นี่นะครับผลงานที่หามาสี่ชั่วโมงครับได้ซ้ำนี่แหละ
ขายได้หลายร้อยใช่ไหม
ใส่เกลือแล้วบ่นี่
ฮะ งานทำ
ย่างเนาะใส่ปิดท้ายเนาะ
สุดท้าย
ใส่บัดท้ายมันเกลือนี่
มันกรอบซะก่อน
มันกรอบก่อน เค็งแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ หามาแต่ดอนกระน้ำคลองพู
ไปหามาแล้วจะได้ตัวไทยกันเลยครับ
ถ่ายไหม
ขายแล้วส่งให้เจ๊กบ่ แม่อยากกินน้ำเด้จะว่าล่ะเกลือเด้น
หลังจากแมงเคงทอดมันกรอบใส่เกลือเนี่ยคือความนัวความแซ่บนะนี่ ครับ พักปันยังบัดนี้ฮะ มาได้ครับมากินกันครับนี่แนวหากินยากนี่เพลงกับเพลงนี่ คนละคนละขึ้นมาเลยคนละ
เออมาเด้อมาเด้อ
เอาไอ้ก็ซิมมือนัวแซ่บหรือบ่แซ่บนี่
เออ
ลองเบิ่งนี่พี่น้องนี่โอ้ยพวกนั้นนี่
ยำหาเอาเท่าละตัว
เออมันยามกินกินเป็นกำเนาะเป็นกรอบ
บัดยำ บัดยำกินไว้กรอบได้เพิ่ม
นี่พี่น้องครับแมงแคงนี่ครับ ตอนหานี่ครับหาทีละตัวได้ เวลากินนี่ครับกรอกใส่ปากเลยครับ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่นี่ แนวกินแนวหายากครับของป่าของแซ่บอยู่ดอนกลางน้ำคลองกูได้ แมงแคงนี่
ขึ้นตามธรรมชาติมัน ปีนี้กินเท่าหนึ่งไม่ได้
อ๋อซิมก่อนนะนี่ พี่น้องครับโอ้ย หอมขนาดนี้ พี่น้อง <laughs> กรอกใส่ปากพี่น้องเอ้ย หานี่ทีละตัวครับเวลากินนี่กรอกใส่ปาก
มีมั้งสิ
โอ้ย หอมแซ่บ กินแล้วติดใจแบบนี้ <laughs> คักขนาด นี่ลองนี่
ใช่ทำไมล่ะ
นี่ เต็มปากเต็มคำหมดนะ อืม